ประจำวันเสาร์ที่ สอง พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ค่ะ คุณผู้ชมสามารถที่จะติดตามรับชม Boon News ทางช่อง จี บี เอ็น รายการธรรมะจากประเทศสหรัฐอเมริกา หรือติดตามได้ทาง Facebook Boon News ที วี นะคะ ซึ่งวันนี้ค่ะเราก็มีความเคลื่อนไหวในองค์กรนะคะ รวมถึงข่าวสารต่างๆในแวดวงพระพุทธศาสนามาฝากคุณผู้ชม ให้ได้ร่วมอนุโมทนาบุญกันเช่นเคย มาเริ่มกันที่ข่าวแรกนะคะ เป็นข่าวจากที่วัดลาดสนุ่นค่ะ ก็ได้มอบถุงยางชีพนะคะ ให้แก่ชาวบ้านในอำเภอลำลูกกาจังหวัดปทุมธานี เพื่อช่วยเหลือประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อนจากการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า สนองพระดำริสมเด็จพระสังฆราชค่ะ พระครูวิบูลย์วรคุณเจ้าคณะอำเภอลำลูกกา เจ้าอาวาสวัดลาดสนุ่น พร้อมด้วยนายกำพลสิริรัตนนท์ นายอำเภอลำลูกกา นายบุญไกรบุญคุ้ม นายกเทศมนตรีเทศบาลเมืองลำสามแก้ว ได้มอบทานถุงยังชีพแก่ชาวบ้านที่อาศัยอยู่ในพื้นที่วงรอบของวัดลาดสนุ่น ตำบลคูคต อำเภอลำลูกกา จังหวัดปทุมธานี ที่ได้รับความเดือดร้อนจากการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า อันเป็นการสนองพระดำริสมเด็จพระอริยวงศาคตญาณ สมเด็จพระสังฆราช สกลมหาสังฆปรินายก โดยมีนายองค์อาจธรรมนิธา กรรมการเลขานุการชมรมรักบวร รักศีลห้าปทุมธานี ในอุปถัมภ์พระธรรมรัตนาภรณ์ นายธีรพัฒน์เรืองโรจน์ ผู้แทนเครือข่ายคณะศิษยานุศิษย์วัดพระธรรมกายทั่วโลก และภาคีเครือข่ายภาครัฐเอกชนก็ได้เข้ามามีส่วนร่วมในการมอบถุงยังชีพให้แก่ชาวบ้านในครั้งนี้ด้วย นับเป็นเรื่องราวดีๆที่เกิดขึ้น ท่ามกลางวิกฤตการณ์และการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ซึ่งวัดในประเทศไทยก็ได้รับผลกระทบไม่ต่างกัน แต่วัดก็ยังเป็นที่พึ่งให้แก่ประชาชนในยามยาก รวมถึงหน่วยงานของภาครัฐก็ได้เข้ามามีส่วนร่วมเพื่ออำนวยความสะดวกในการดำเนินกิจกรรมให้เป็นไปอย่างราบรื่นค่ะ
วันนี้ได้แจก ข้าวกล่องแล้วก็มีอาหารแห้ง แก่ประชาชน งบส่วนกลางก็ใช้ในนามของเจ้าคณะอำเภอลำลูกกา คือเจ้าคณะตำบลมีหกตำบล วัดมีสามสิบเอ็ดวัดได้ร่วมกัน ใช้ในนามของเจ้าคณะอำเภอลำลูกกา ก็ได้งบมาจาก ท่านเจ้าวาดบ้าง เทศบาลเมืองคูคต เทศบาลเมืองลำสามแก้ว แล้วก็ <coughs> โรงพยาบาลสาธารณสุข กรมตำรวจคูคต แล้วก็หัวหน้าชุมชนหมู่บ้านต่างๆแล้วก็มีตลาดสี่มุมเมือง ช่วยผลหมากรากไม้มามีโรงเรียนแต่ละโรงเรียน ได้ช่วย อาหารแห้ง ก็ยังจะแจกเรื่อยๆไป เพื่อจะช่วยประชาชน ให้อยู่รอดปลอดภัยในเรื่องไอ้โรคไข้ที่มันเกิดขึ้น ก็จะทำไปเรื่อยๆจนกว่า จะหมด โรคภัยไข้เจ็บ เพื่อนลำลูกกาก็ร่วมมีความสามัคคีกันดี สุดท้ายนี้ก็อยากให้วัดเราต่างๆที่มีศักยภาพ ที่พอจะช่วยเหลือญาติโยมได้เราก็ช่วยเหลือ ส่วนวัดที่ท่านยังไม่มีศักยภาพเราคณะสงฆ์เรา ที่วัดที่มีศักยภาพก็ช่วยท่าน อย่างที่ <coughs> อำเภอลำลูกกาก็ได้ช่วยหลายๆที่ อย่างวัดในกรุงเทพเทพมหานครเนี่ย ก็ไม่เหมือนวัดบ้านนอกเราการจะออกบิณฑบาตอะไรก็น้อย เพราะมันมีตึกรามบ้านช่องอยู่กันพวก ในกรุงเทพเราก็รู้อยู่แต่บ้านนอกเราก็ยังพอช่วยเหลือได้ ก็ให้วัดเราที่มีศักยภาพช่วยเหลือวัดที่ ยากจนและก็ประชาชนที่อยู่ในเขตเรา ก็ให้ดูแลช่วยกันที่เราจะทำได้
วันนี้ได้มีโอกาสมาร่วมโครงการ โรงทานของคณะสงฆ์ของอำเภอลำลูกกาโดยพระเดชพระคุณหลวงพ่อ พระครูวิบูลย์วรคุณนะครับซึ่งได้นำคณะสงฆ์ทั้งอำเภอนะครับแล้วก็รวมปัจจัย แล้วก็ของใช้ของ ทานต่างๆที่จะมามอบให้กับพี่น้องประชาชนในช่วงวิกฤตโควิด สิบเก้า ของอำเภอลำลูกกาของเรานะครับซึ่งนำโดยคณะสงฆ์แต่เนื่องจากว่าผู้มีจิตศรัทธาเป็นจำนวนมากไม่ว่าจะเป็นภาคส่วนของ ทางราชการ ทางท้องที่ทางท้องถิ่นบริษัทห้างร้านแล้วก็ผู้มีจิตศรัทธาต่างๆได้มาร่วมกันในวันนี้นะครับซึ่งก็เป็นภาพที่เห็นแล้วน่าประทับใจในเรื่องของการทำบุญ เอ่อเราจะไม่ทิ้งกันในเรื่องของในช่วงวิกฤตอย่างนี้ฉะนั้นคณะสงฆ์ก็ เป็นผู้นำในเรื่องของการทำบุญในครั้งนี้นะครับก็ต้องบอกว่าเป็นโครงการที่ ขอชื่นชมแล้วก็เป็นเรื่องที่พี่น้องประชาชนนั้น มีความสุขใจที่พวกเรานั้นชุมชนพี่น้องประชาชนประชาคมต่างๆในอำเภอลำลูกกาได้ มารวมกันทุกหมู่เหล่านะครับในการที่จะช่วยฟันฝ่าวิกฤตครั้งนี้ไปให้ได้นะครับต้องกราบขอบพระคุณ ทุกภาคส่วนที่ได้มีส่วนร่วม และมีส่วนเกี่ยวข้องในการจัดโรงทานครั้งนี้ของคณะสงฆ์แล้วก็ร่วมกับพี่น้องประชาชนชาวลำลูกกาครับต้องกราบขอบคุณแล้วก็ฝากถึง วัดวาอารามต่างๆทั่วประเทศเลยนะครับว่าถ้าได้ทำโครงการลักษณะอย่างนี้ ทุกพื้นที่ของประเทศไทยนะผมเชื่อว่าเราจะฝ่าฟันวิกฤตไปด้วยกันด้วยความเมตตาด้วยความรักความปรารถนาดีแล้วก็เป็น มิติใหม่ของความรักความที่มีความเมตตากรุณาต่อกันในสังคมอย่างยิ่งครับก็เป็นภาพที่สวยงามแล้วก็เป็นภาพที่ผมเชื่อว่าประเทศอื่นคงไม่มีอย่างเราครับกราบขอบคุณครับ
ก็ต้องขออนุโมทนาบุญด้วยนะคะกับทุกท่านที่ได้ช่วยเหลือกันนะคะในยามที่มีภัยจากโรคระบาดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ในช่วงนี้ค่ะ คุณผู้ชมคะศูนย์ปฏิบัติธรรมบัวสวรรค์จังหวัดราชบุรีนะคะก็เป็นอีกหนึ่งที่ค่ะที่ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า นะคะซึ่งก็ไม่สามารถจัดกิจกรรมงานบุญได้นะคะเราจึงไปสัมภาษณ์พระอาจารย์พระทิติพงษ์สารปุณโญค่ะซึ่งท่านเป็นประธานสงฆ์ศูนย์ปฏิบัติธรรมบัวสวรรค์เพื่อสอบถามนะคะในช่วงนี้ถึงการปรับตัวปรับใจค่ะของพระภิกษุสามเณรซึ่งสิ่งที่เราได้รับความรู้มานะคะก็คือในช่วงนี้สิ่งที่ควรทำมากที่สุดก็คือการปฏิบัติธรรมร่วมกันค่ะเดี๋ยวเราไปรับชมบทสัมภาษณ์ทั้งหมดนะคะจากคุณรณกรเอี่ยมกำชัยในช่วงข้อคิดโควิด สิบเก้า ค่ะ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับกลับมาติดตามรับชมข้อคิดโควิด สิบเก้า กับผมรณกร เอี่ยมกำชัยนะครับคุณผู้ชมครับในช่วงของ Social Distancing ที่เกิดขึ้นในปัจจุบันนี้ครับทำให้เรานั้นต้องห่างไกลกันด้วยระยะห่างทางสังคมแต่หัวใจของเราครับไม่ห่างจากพระพุทธศาสนามีความเป็นห่วงเป็นใยนะครับสำหรับเจ้าอาวาสหรือว่าส่งเสริมศีลธรรมตามจังหวัดต่างๆเช่นเคยครับในวันนี้เราจะไปร่วมกันสัมภาษณ์นะครับพระทิติพงศ์ครับสารปุณโญประธานสงฆ์ศูนย์ปฏิบัติธรรมบัวสวรรค์อำเภอดำเนินสะดวกจังหวัดราชบุรีครับครับนมัสการพระอาจารย์ด้วยความเคารพครับ
เจริญพร
พระอาจารย์ครับในช่วงนี้ในพื้นที่ของอำเภอดำเนินสะดวกที่จังหวัดราชบุรีเนี่ยสถานการณ์เป็นยังไงบ้างครับพระอาจารย์ครับสำหรับยอดผู้ติดเชื้อก็ดีครับหรือว่าบรรยากาศของการบิณฑบาตการขบฉันภัตตาหารเนี่ยครับพระอาจารย์
บรรยากาศที่นี่ก็ ไม่ค่อยพบผู้ติดเชื้อมากสักเท่าไหร่มีเหมือนกันแต่ไม่ไม่เยอะ
ครับ
แล้วก็การบิณฑบาตก็ยังบิณฑบาตอยู่ปกติก็ใส่แมสบิณฑบาต
อืมก็คือสามารถยังสามารถ ในการทำกิจวัตรของสงฆ์นะครับในการบิณฑบาตได้เหมือนเดิมเช่นเคยทีนี้ถามพระอาจารย์อีกเรื่องนึงครับก็คือสำหรับศูนย์ปฏิบัติธรรมเนี่ยนะครับ แต่เดิมเนี่ยก็มีญาติโยมที่ไปร่วมกันทอดผ้าป่าบ้างหรือว่ามีการระดมทุนระดมธรรมตรงนี้ครับพอมีสถานการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยพระอาจารย์ต้องเปลี่ยนแปลงหรือว่าปรับตัวอย่างไรบ้างครับพระอาจารย์
ตอนนี้ก็เราก็ไม่สามารถจัดงานทอดผ้าป่าได้
ครับ
ไม่สามารถไม่สามารถจัดงานบวชสามเณรได้
อืม
แล้วก็ญาติโยมที่เคยมาทำบุญโดยเฉพาะจากต่างถิ่นจากกรุงเทพ หรือว่าจากจังหวัดใกล้เคียงก็มาไม่ได้ เราก็ได้รับผลกระทบ
อ๋อ
เยอะพอสมควร เราก็ปรับตัวคือว่าเราก็ลดค่าใช้จ่าย
อืม ที่ที่พระอาจารย์บอกว่าลดค่าใช้จ่ายนี่คือทำยังไงครับคือมีการต้องดูแลกันยังไงบ้างครับพระอาจารย์สำหรับเรื่องการขบฉันภัตตาหารจากเดิมที่ว่าบิณฑบาตหรือว่ามีญาติโยมมาถวายนี่ก็คือยังมีการถวายภัตตาหารได้เหมือนเดิมไหมครับพระอาจารย์
เพลก็จะมีโยมมาถวายภัตตาหารทุกวันอยู่แล้ว
ครับ อ๋อ ก็คือยังมีญาติโยมมาคอยดูแลพระอาจารย์เหมือนเดิมนะครับ แล้วถามพระอาจารย์นิดนึงครับ
ใช่
นอกจากปรับตัวแล้วเรื่องของการปรับใจนะครับ พระอาจารย์ที่ศูนย์ปฏิบัติธรรมเนี่ยได้มีการปรับใจหรือว่ามีการระดมธรรมอย่างไรบ้างครับพระอาจารย์ครับ
เรามีการปฏิบัติธรรมทุกๆวันอยู่แล้ว ซึ่งกิจวัตรกิจกรรมของเราของพระที่อยู่ประจำก็คือ
ครับ
ตอนสายตอนช่วงเก้าโมงเก้าโมงกว่าๆก็ปฏิบัติธรรมจนถึงตอนเพล แล้วก็ตอนเย็นสวดมนต์นั่งสมาธิเป็นประจำอยู่แล้วแต่ว่าตอนนี้เราก็ปรับมา สวดมนต์ แล้วก็ช่วงนั่งสมาธิเราก็นั่งพร้อมกันทั่วโลกกับเสียงของหลวงพ่อคุณครูแม่ใหญ่
อืม
ตอนทุ่มครึ่ง
ครับ อันนี้ก็คือพระอาจารย์ได้มีโอกาสนั่งสมาธิ ในศูนย์ปฏิบัติธรรมด้วยตอนช่วงเวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีนะครับ แต่ส่วนของญาติโยมเนี่ยครับ พระอาจารย์ได้มีการแจ้งข่าวทางกลุ่มไลน์หรือว่าใช้โซเชียลมีเดียทางช่องทางใดบ้าง แล้วก็ผลตอบรับของญาติโยมเนี่ยครับ ช่วงนี้เป็นอย่างไรบ้างในการปฏิบัติธรรมช่วงเวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีครับ พระอาจารย์
เราก็ได้แจ้งข่าวคราวการนั่งสมาธิพร้อมกันทั่วโลกผ่านลิงก์
ครับ
ลิงก์ที่ถ่ายทอดสดนั่งสมาธิทั่วโลกในกลุ่มไลน์ของศูนย์ปฏิบัติธรรมบัวสวรรค์
ครับผม
แล้วก็มีการนั่งสมาธิร่วมกันญาติโยมก็บางท่านก็ตื่นตัว ก็ บอกว่าขอลิงก์หน่อยแล้วก็ บอกว่าทำยังไงถึงจะได้นั่งทุกวันก็บอกว่าให้กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งด้วย
อ๋อครับ ก็มีการสอนญาติโยมให้มีการติดตาม ใน Meditate โควิด Against ไนน์ทีน นะครับ ในช่อง Channel นี้ แล้วสำหรับข้อคิดหรือว่าข้อธรรมนะครับ ในช่วงของ การแพร่ระบาดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ที่เกิดขึ้นปัจจุบันนี้ครับ โดยเฉพาะตัวของพระอาจารย์ซึ่งถือได้ว่าเป็นสมภารก็ว่าได้ครับ เป็นผู้ดูแลศูนย์ปฏิบัติธรรมนะครับ พระอาจารย์มีใครที่เป็นแรงบันดาลใจหรือว่าใช้วิธีการยังไงที่ในการปรับใจในช่วงนี้เนี่ยครับ พระอาจารย์
แรงบันดาลใจของหลวงพี่ก็คือ หลวงพ่อคุณครูแม่ใหญ่
อืมครับ ยังไงครับ
เพราะว่าหลวงพี่มาบวชก็เพราะหลวงพ่อถ้าไม่ได้หลวงพ่อหลวงพี่คงไม่ไม่ได้มานั่งอยู่ตรงจุดนี้
ครับ
เพราะฉะนั้นหลวงพี่ ชอบโอวาทของหลวงพ่อล่าสุดที่เป็นอดีต โอวาททบทวนโอวาทเก่า
ครับ
คือได้บอกว่าการปฏิบัติธรรมนั้นเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดและเป็นสิ่งที่ดีที่สุดที่ผ่านมาเราได้
อืม
เห็นความสำคัญของเรื่องอื่นทำเรื่องอื่นมาเยอะมากพอแล้วแต่เราละเลยเรื่องของการปฏิบัติธรรม ตอนนี้ทุกคนได้รับผลกระทบกันหมดในเรื่องโควิด สิบเก้า
ครับ
ทั้งญาติโยมทั้งพระภิกษุ แต่ว่าเรามีวิธีที่เราสามารถพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาส คือในช่วงที่เราทำอะไรไม่ได้มาก ก็ให้หันมาอยู่กับตัวเองมากขึ้นเอาใจมาวางไว้ที่ศูนย์กลางกาย เราทำได้อย่างนี้ก็ชื่อว่าการปฏิบัติธรรมการปฏิบัติธรรมไม่ได้หมายความว่า เป็นการนั่งสมาธิอย่างเดียวแต่คือการ
ครับ
นำใจมาไว้ที่ศูนย์กลางกายให้เกิดความคุ้นเคยให้เป็นอันหนึ่งอันเดียวกันตลอดเวลาทั้งหลับตาลืมตา
อืม
แล้วเมื่อเราทำฝึกไปเรื่อยๆๆ
ครับผม
เมื่อถึงจุดจุดหนึ่งเราจะพบความสุขและเราจะได้ทุกสิ่งทุกอย่างที่เราปรารถนาที่เราต้องการ เพราะว่าการปฏิบัติธรรมเนี่ยอย่างดังที่พระเดชพระคุณหลวงปู่สดวัดปากน้ำภาษีเจริญท่านกล่าวไว้ว่าหยุดเป็นตัวสำเร็จทั้งทางโลกและทางธรรม
อืม ครับ
หยุดคำเดียวเนี่ยเราจะได้ทุกสิ่งที่เราปรารถนา เพราะฉะนั้นหลวงพี่อยากจะให้ทุกท่านเนี่ย หันมาอยู่กับตัวเองมากขึ้นหันมาอยู่ในกลางกายในกลางองค์พระในกลางหลวงปู่ในกลางท้อง เราจะพบกับความสุขและความสำเร็จในชีวิตดังที่เราปรารถนาแม้ว่าสถานการณ์โลกจะเป็นเช่นไรเนี่ยแต่เราก็จะไม่ กระเทือนไปกับสถานการณ์โลกคืออาจจะกระทบแต่ไม่กระเทือนเราก็เอาวิกฤตนั้นมาเป็นโอกาสของเราได้
อืม อืม คือพระอาจารย์มีครูบาอาจารย์นะครับในการเป็นที่พึ่งทางใจแล้วก็ใช้คำสอนของท่านในการปรับใจในช่วงของสถานการณ์ช่วงนี้นั่นเองนะครับ และนี่นะครับก็ต้องขอกราบขอบพระคุณนะครับ พระทิติพงศ์สารปุณโญครับ ประธานสงฆ์ศูนย์ปฏิบัติธรรมบัวสวรรค์อำเภอดำเนินสะดวกจังหวัดราชบุรีครับที่ได้สนทนาธรรมร่วมกันในวันนี้ครับ พระอาจารย์ครับกราบขอบพระคุณแล้วก็กราบนมัสการครับ
เจริญพร
คุณผู้ชมครับ อย่างที่พระอาจารย์ท่านได้ให้ข้อคิดในช่วงนี้นะครับ สิ่งสำคัญก็คือเราจะต้องปฏิบัติธรรม ซึ่งสามารถทำได้สองเวลาครับ ก็คือทั้งหลับตาแล้วก็ลืมตานำใจกลับมาอยู่กับเนื้อกับตัว เท่านี้ครับ สถานการณ์ที่เกิดขึ้น แม้ว่าจะเกิดขึ้นอย่างไรก็ตาม กระทบแต่จะไม่กระเทือนครับ และนี่คือข้อคิดโควิด สิบเก้า กับผมรณกร อิ่มกำชัยครับ
ต้องขอบคุณนะคะคุณรณกรเอี่ยมกำชัยที่ได้สัมภาษณ์ข้อคิดดีๆนะคะให้เราในช่วงที่การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า นี้นะคะซึ่งเราก็จะผ่านมันไปด้วยกันค่ะ มาต่อกันนะคะที่ข่าวจากคณะศิษยานุศิษย์วัดพระธรรมกายค่ะซึ่งก็ได้ส่งมอบชุดป้องกันเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า แก่โรงพยาบาลสันป่าตองและโรงพยาบาลดอยหล่อจังหวัดเชียงใหม่รวม สองพัน ชุดค่ะ เมื่อวันที่หนึ่งพฤษภาคมที่ผ่านมาคณะศิษยานุศิษย์วัดพระธรรมกายได้ส่งมอบชุดป้องกันเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า แก่โรงพยาบาลสันป่าตองและโรงพยาบาลดอยหล่อจังหวัดเชียงใหม่นำโดยพระอาจารย์ไพฑูรย์มหาลาโภศูนย์ปฏิบัติธรรมดอยหล่อชมรมบัวขาวอาสาสมัครภาพนิ่งวัดพระธรรมกายกลุ่มบุญอจินไตยกลุ่มหยุดเป็นตัวสำเร็จคณะครูอาสาคุณกรณิกาทองมีและครอบครัวพร้อมด้วยผู้มีจิตศรัทธา โดยในครั้งนี้ทีมงานได้มอบชุดป้องกันเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า แก่โรงพยาบาลสันป่าตองอำเภอสันป่าตองจังหวัดเชียงใหม่จำนวน หนึ่งพัน ชุดและโรงพยาบาลดอยหล่ออำเภอดอยหล่อจังหวัดเชียงใหม่จำนวน หนึ่งพัน ชุดรวม สองพัน ชุดโดยในครั้งนี้ได้ส่งมอบครั้งที่ สิบสอง เป็นโรงพยาบาลที่ สิบแปด และโรงพยาบาลที่ สิบเก้า รวมยอดมอบชุดป้องกันไวรัสโควิดจำนวน สอง หมื่นหนึ่งพัน ชุด ต้องขออนุโมทนาบุญด้วยนะคะ เพราะว่าคณะแพทย์ค่ะก็เป็นทหารด่านแรกนะคะในการต่อสู้กับเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ในช่วงนี้ การที่ได้ส่งมอบชุดนะคะเพื่อป้องกันเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ก็เป็นการช่วยเหลือทหารแนวหน้าของเรานั่นเอง ก็ต้องอนุโมทนาบุญกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ มาต่อกันค่ะที่ศูนย์ปฏิบัติธรรมภาคใต้นะคะ ที่จังหวัดสงขลาก็ได้จัดสวดมนต์ปฏิบัติธรรมเนื่องในวันคุ้มครองโลกค่ะ ณ ศูนย์ปฏิบัติธรรมภาคใต้อำเภอบางกล่ำจังหวัดสงขลาได้จัดกิจกรรมงานบุญเนื่องในโอกาส ห้าสิบ ปีวันคุ้มครองโลก โดยพระภิกษุสงฆ์สามเณร เจ้าหน้าที่และสาธุชน ได้ร่วมใจกันสวดมนต์และปฏิบัติธรรม กลั่นกายวาจาใจให้ผ่องใสพร้อมกันทั่วโลก ผ่านการถ่ายทอดสดทางช่อง จี บี เอ็น และเพื่อน้อมบูชาธรรมคุณครูไม่ใหญ่ เนื่องในวันคล้ายวันเกิดครบรอบ เจ็ดสิบหก ปี ซึ่งจากการจัดกิจกรรมในครั้งนี้ทุกท่านที่มางานได้ปฏิบัติตามหลักสาธารณสุขอย่างเคร่งครัด คือวัดอุณหภูมิร่างกาย ล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์ สวมหน้ากากอนามัยทุกท่าน และนั่งห่างกัน สอง เมตร เพื่อความปลอดภัยจากการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า ที่กำลังระบาดทั่วโลกในขณะนี้ค่ะ ก็ต้องขออนุโมทนาบุญกับกิจกรรมดีๆด้วยนะคะ ในช่วงนี้ค่ะเรามีสถิติ สิบ อันดับในประเทศ สิบ อันดับในเขตกรุงเทพและก็ปริมณฑลที่ได้ร่วมกันสวดธรรมจักรกัปปวัตนสูตรกันมาอย่างตลอดต่อเนื่องนะคะ ส่วนว่าที่ไหนนะคะจะติดอันดับท็อป สิบ กันบ้างไปติดตามกันค่ะ สำหรับ สิบ อันดับในประเทศ อันดับหนึ่ง จังหวัดอุบลราชธานี อันดับสอง จังหวัดสระบุรี อันดับสาม จังหวัดนครพนม อันดับสี่ จังหวัดปทุมธานี อันดับห้า จังหวัดกาฬสินธุ์ อันดับหก จังหวัดร้อยเอ็ด อันดับเจ็ด จังหวัดมหาสารคาม อันดับแปด จังหวัดเลย อันดับเก้า จังหวัดนครราชสีมา และอันดับสิบ จังหวัดสกลนคร ส่วน สิบ อันดับของกรุงเทพมหานครและปริมณฑลมีดังนี้ค่ะ อันดับหนึ่ง นครหลวง สิบสี่ อันดับสอง นครหลวงหนึ่ง อันดับสาม นครหลวงหก อันดับสี่ นครหลวงเจ็ด อันดับห้า นครหลวงเก้า อันดับหก นครหลวงสิบหก อันดับเจ็ด นครหลวงสิบสอง อันดับแปด นครหลวงสิบเจ็ด อันดับเก้า นครหลวงห้า และอันดับสิบ นครหลวงสิบเอ็ด ค่ะ ขออนุโมทนาบุญกับทุกๆการสวดมนต์บทธรรมจักรกัปปวัตนสูตรนะคะ โดยเฉพาะในช่วงนี้ที่เชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า กำลังแพร่ระบาดนะคะ การสวดมนต์ก็จะช่วยทำให้โรคระบาดต่างๆเหล่านี้นะคะ สลายหายไปในที่สุดค่ะ ในช่วงนี้ค่ะเรามีกิจกรรมงานบุญในต่างประเทศนะคะ มาให้คุณผู้ชมได้ติดตามรับชมแล้วก็ร่วมอนุโมทนาบุญกันเช่นเคย ไปติดตามได้กับคุณสุคนทิพย์ศรีวงศ์ใน World News ค่ะ
สวัสดีค่ะสำหรับ World News ในวันนี้นะคะเราก็ได้รวบรวมภาพกิจกรรมงานบุญที่เกิดขึ้นในต่างประเทศมาให้คุณผู้ชมทุกท่านได้ติดตามรับชมด้วยความปลื้มปิติค่ะเริ่มต้นกันที่บรรยากาศของวัดพระธรรมกายแคลิฟอร์เนียประเทศสหรัฐอเมริกาได้จัดพิธีบำเพ็ญกุศลสวดพระอภิธรรมอุทิศแด่คุณพ่อวาสิทธิ์โภคาพานิชค่ะ โดยพิธีกรรมภายในงานอุบาสกพลวัฒน์นาคลักษ์ได้จุดธูปเทียนหน้าตู้พระธรรมและจุดธูปหน้ารูปผู้วายชนในการนี้พระมหาสมบัติอินทปัญโยผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดพระธรรมกายแคลิฟอร์เนียท่านประธานสงฆ์ได้เมตตาบรรยายธรรมะอันทรงคุณค่าเพื่อเป็นกำลังใจในการสร้างบุญสร้างบารมีพร้อมทั้งนำนั่งสมาธิเพื่อกลั่นกายวาจาและจิตใจให้บริสุทธิ์ผ่องใส จากนั้นจึงเป็นพิธีอาราธนาศีลห้าพิธีอาราธนาธรรมส่วนคณะสงฆ์ได้สวดพระอภิธรรมพร้อมกันนี้คณะเจ้าหน้าที่ผู้แทนเจ้าภาพก็ได้ทอดผ้าบังสุกุลและได้ถวายจตุปัจจัยไทยธรรมแด่คณะสงฆ์นอกจากนี้คณะเจ้าหน้าที่ยังได้กรวดน้ำรับพรเพื่ออุทิศส่วนกุศลให้กับคุณพ่อวาสิทธิ์โภคาพานิชด้วยค่ะ ค่ะคุณผู้ชมคะวันนี้เราได้รับความเมตตาจากพระมหาณัฐพงษ์ปัญญาสิริพระอาจารย์จากวัดภาวนาโซประเทศเกาหลีใต้ซึ่งท่านได้เมตตาสอนธรรมะอันทรงคุณค่าเรื่องเพราะเหตุใดเราจึงต้องศึกษาธรรมะส่วนรายละเอียดจะเป็นอย่างไรนั้นไปติดตามรับชมพร้อมๆกันเลยค่ะ พระมหาณัฐพงษ์ปัญญาสิริพระอาจารย์จากวัดภาวนาโซประเทศเกาหลีใต้ได้เมตตาสอนธรรมะประจำวันผ่านการถ่ายทอดสด Facebook Live ของวัดภาวนาโซโดยมีใจความโดยย่อว่าเพราะเหตุใดเราจึงต้องศึกษาธรรมะเพราะมนุษย์เมื่อเกิดมาประกอบด้วยกายกับใจเมื่อกายหิวเราก็กินข้าวเพื่อเติมธาตุสี่ไปหล่อเลี้ยงร่างกายแต่เมื่อใจหิวในที่นี้คือโลภโกรธและหลงซึ่งเราจะต้องดับความหิวทางใจได้คือต้องทำใจให้บริสุทธิ์และมีพลังด้วยการฟังธรรมะค่ะ
พวกเราไว้นะว่า คนเราเนี่ยเมื่อเกิดมาแล้วเนี่ย นะประกอบด้วยนะกายกับใจ กายของเราเนี่ยนะ ก็ประกอบด้วยธาตุสี่นะ เมื่อกายหิวเนี่ยเราก็ เติมธาตุสี่เข้าไป นะ สมมุติว่าเราเนี่ยมีเงินนะ มากมายนะ ซื้อข้าวปลาอาหารนะ มาบำรุงร่างกายของเรา จนตลอดชีวิตเลยนะ นะคำถามนะ เราจะสามารถที่จะมีความสุข ได้ตลอดชีวิตนะ จริงๆไหมนะ หรือว่าบางคนเนี่ย นะมีสติปัญญาความรู้ความสามารถศึกษาเล่าเรียนเขียนอ่านในทางโลกมากมาย นะถามว่า เราจะมีความสุข นะในการใช้ชีวิตจนตลอดชีวิต ได้ไหมนะ ต้องขอตอบว่ายังไม่พอนะ ยังไม่พอ กายของเราเนี่ย เมื่อหิวเราก็เติม ธาตุสี่ด้วยข้าวปลาอาหารต่างๆ หรือว่าความรู้ความสามารถต่างๆเนี่ย เราก็เอามาประกอบ นะเราก็เอามา ใช้ประกอบ อาชีพนะเพื่อเลี้ยงเพื่อเลี้ยงกายนะ ส่วนใจของเราเนี่ย เมื่อหิวทำยังไง นะเมื่อใจของเราหิวเนี่ยโอ้อันตรายนะ นะเมื่อใจหิวเนี่ยอาการของคนใจหิวเนี่ยก็จะเกิดความโลภนะ เกิดความโลภเนี่ยไม่ว่าจะเป็นยศตำแหน่งอะไรต่างๆแข่งแย่งชิงดีกัน นี่ก็เป็นอาการของคน เขาเรียกว่าอาการใจหิวนะ นะก็ทำให้ตัวเองเดือดร้อนแล้วก็คนอื่นก็เดือดร้อนด้วย นะ หรือว่าความโกรธเนี่ยความโกรธนี่ก็จัดเป็นอาการของใจหิวนะ นะเป็นไงนะโอ้อาฆาตพยาบาท ทำให้ตัวเองเดือดร้อนแล้วก็ผู้อื่นก็เดือดร้อนด้วย ความหลงเนี่ยความหลงนี่ก็เป็น อาการ ของใจหิว เช่นกัน นะหลงในความไม่รู้หรือว่า หลงเมามัว นะมีทิฏฐิมานะ นะ มีอีโก้อะไรอย่างนี้เป็นต้น นะก็ ตัวเองก็เดือดร้อนผู้อื่นก็เดือดร้อน นี่แหละก็เป็นสาเหตุว่า เราจึงต้องมาศึกษาธรรมะ เพื่อที่ชีวิตของเรา นะจะได้มีความสุข ที่แท้จริง ศึกษาธรรมะแล้วก็ นะทำให้เราเนี่ย ได้ขจัดความโลภความโกรธความหลง ให้มันเบาบางลงไป ให้มันเบาบางลงไปชีวิตของเราก็จะนะมีความสุขที่แท้จริง นะ การที่ เราเนี่ย นะจะขจัดได้เร็วที่สุดก็ ด้วยการที่เราประพฤติปฏิบัติธรรมนะทำใจของเราให้หยุดให้นิ่ง เมื่อใจเราหยุดเรานิ่งเนี่ย กายวาจาใจของเราก็ จะใสบริสุทธิ์นะบริบูรณ์ ท่านใดที่ฟังวิดีโอนี้เนี่ยแสดงว่า นะเป็นผู้ใฝ่ ในธรรม ก็ขออนุโมทนาบุญด้วย ทุกคนทุกท่าน ก็ขอให้กายวาจาใจของพวกเราเนี่ยสะอาดบริสุทธิ์ทุกคนทุกท่านเลยอนุโมทนาบุญ เจริญพร
ค่ะก็ขออนุโมทนาบุญกับยอดกัลยาณมิตรผู้มีบุญทุกท่านนะคะ คุณผู้ชมสามารถติดตามรับชม World News ได้ใหม่ในครั้งต่อไป สวัสดีค่ะ
ก็ต้องขออนุโมทนาบุญนะคะกับผู้มีบุญทั่วโลกค่ะที่ตอนนี้แม้ว่าจะเกิดวิกฤตการณ์การแพร่ระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า นะคะแต่ว่าเราก็ยังมุ่งหน้าสั่งสมบุญกันอย่างตลอดต่อเนื่องโดยเฉพาะร่วมกันหยุดใจเพื่อชนะภัยโควิดไปด้วยกันค่ะช่วงนี้ก็หมดเวลาของบุญนิวส์ลงแล้วนะคะคุณผู้ชมสามารถที่จะติดต่อบุญนิวส์ได้ทางอีเมล ที วี ดี เอ็ม ซี นิวส์ แอท จีเมล ดอท คอม ติดตามรายการสดรายการย้อนหลังกันได้ที่ จี บี เอ็น ยู เอส ดอท คอม ที่ Facebook Boon News ที วี และ YouTube Boon News Channel ช่วงนี้ดิฉันสุชาดาทองมาลัยพร้อมด้วยทีมงานลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีค่ะ